คุณผู้ชมไปดูกันที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะครับพยูนนี้ถือว่าเป็นสัตว์ที่ต้องร่วมกันอนุรักษ์เพราะตอนนี้ถ้าดูจากตัวเลขน่าเป็นห่วงใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วจากการไปตรวจสอบหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังเนี่ยตอนนี้พบพยูนไม่ถึง ยี่สิบ ตัวแล้วและจากการตรวจสอบไม่พบพยูนคู่แม่ลูกแต่ก็ยังพบสัญญาณที่ดีอยู่บ้างคุณผู้ชมเนื่องจากน้ำทะเลปีนี้ร้อนน้อยกว่าปีก่อนเลยทำให้หญ้าทะเลที่เกาะลิบงเริ่มฟื้นตัวรอวันที่พยูนจะคืนถิ่นครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับเครือข่ายนักบินเล็กอาสาสมัครชาวอังกฤษทำการบินสำรวจประชากรพยูนและสถานการณ์หญ้าทะเลในจังหวัดตรัง โดยใช้เครื่องบิน ปีกตรึงสองที่นั่งและก็สำรวจทางเรือโดยใช้โดรนบินสำรวจระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคมเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์นำไปสู่การแก้ไขวิกฤตพยูนและก็วิกฤตหญ้าทะเลต่อไป จากการบินสำรวจไปพบประชากรพยูน สิบสี่ ตัวที่บริเวณเกาะลิบง ส่วนบริเวณเกาะมุกอำเภอกันตังและก็บ้านแหลมไทรอำเภอสิเกาพบประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวซึ่งถือว่าน้อยกว่าเดิมมากๆนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยจากการบินสำรวจเขาไปพบพยูนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว นอกจากนี้ก็ยังไปพบว่าหญ้าทะเลบางส่วนเนี่ยเริ่มกลับมาโดยเฉพาะประเภทหญ้าใบมะกรูดซึ่งเป็นอาหารที่พยูนชอบกินมากที่สุดพบว่ากลับมาแล้วบางส่วนที่บริเวณเกาะลิบงครับ
โดยสภาพภูมิอากาศณณณปีนี้นะครับ ก็คือเรื่องความรุนแรงเนี่ยจะจะ ความรุนแรงน้อยกว่า หมายถึงว่าความรุนแรง ร้อนมากน้ำลดมากเนี่ยก็จะจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง ก็ต้องรอดูนะฮะว่าถ้าหญ้าใบมะกรูดที่ที่เราเห็นว่ามันเริ่มฟื้นมาเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทั้งปีนี่ก็เป็นเป็นลักษณะแนวโน้มที่ดีนะครับ
และจากการที่นักบินอาสาสมัครชาวอังกฤษซึ่งร่วมบินสำรวจพยูนในทะเลตรังมาแล้วถึง สิบแปด ปีก็เปิดเผยบอกว่าในปีนี้เนี่ยบินสำรวจไปแล้วกว่า ยี่สิบ เที่ยวบินนะครับทั้งในพื้นที่ภูเก็ตกระบี่และก็ตรังโดยจังหวัดตรังเนี่ยบิน สอง วันไปพบพยูนประมาณ สิบสาม ตัวและก็พบว่าหญ้าทะเลฟื้นตัวกลับมาแล้วบางส่วนเล็กน้อยส่วนเดือนที่แล้วเนี่ยบินสำรวจจังหวัดกระบี่พบพยูน ห้า ตัวแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบประมาณ สามสิบ ตัวลดไปเยอะมาก หนึ่ง ปีนะครับที่น่าเป็นห่วงคือปีนี้เนี่ยทะเลตรังที่บินสำรวจไม่พบพยูนคู่แม่ลูกซึ่งน่าเป็นห่วงมากส่วนตัวเองเนี่ยร่วมบินสำรวจกับศูนย์วิจัยมาแล้ว สิบแปด ปีบอกว่ารู้สึกเสียใจมากเพราะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนจากที่เคยบินเจอพยูนคู่แม่ลูกเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับหรือบางทีเนี่ยไปเจอประชากรพยูนเนี่ยหลักร้อยตัวแต่ปรากฏว่าปีนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
ให้นักบินคนอื่นอาจจะสนใจมา จริงๆเสียใจนิดหน่อยเพราะว่าทุกปี ผมมอง population น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าแต่เป็นเหตุผลผมคิดว่า
อา
mission นี้เป็นสำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าลดนี้มากกว่าอาจจะพี่อื่นเพราะว่า ใช้ survey ให้ผมเข้าใจ เกิดขึ้นอะไร หญ้าทะเล
อืม
ทำไมตาย แล้วก็มนุษย์ทำอะไรช่วย
ค่ะ
เกี่ยวกับชีวิตไม่ไม่ใช่ พายุอย่างเดียวโลมามีปัญหาด้วย
อ๋อ
เราเจอเต่าทะเลน้อยกว่าด้วยเป็น ecosystem มีเอฟเฟก
อ๋อ ค่ะ หมด
หมด
อ๋อ หมดเลย
ใช่ใช่ แล้วก็ สำหรับผม จริงๆผมชอบบินเป็นสิ่งที่ผมชอบมากแล้วก็
ค่ะ
แถวที่นี่เป็นสวยมากด้วยแล้วก็สำหรับผมเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าผมช่วยด้วยเวลาผมบิน
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนชนะ
อืม
แล้วก็พี่นี่ผม รู้สึกว่าเป็นอาจจะที่สำคัญที่สุด เพราะความ mission เราต้อง protect ตัวน้อยมีอาจจะใน ประเทศไทยอาจจะเวลานี้
อืม
ไม่ถึงร้อยตัว
ถ้าไปดูสถิติย้อนไปปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปพบพยูนตายทั้งหมดใน สี่สิบห้า ตัวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ถึง สาม เดือนเนี่ยไปพบพยูนตายแล้ว สิบ ตัว เฉพาะเดือนมีนาคมเจอพยูนตายไปแล้ว ห้า ตัวคุณผู้ชม เรื่องนี้ทำให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเปิดเผยถึงสาเหตุการตายของพยูนระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าพยูนเนี่ยเกือบ สาม ใน สี่ ตายจากการป่วยแล้วก็ขาดอาหารนะครับ เรื่องนี้บอกว่าจะต้องมีการเร่งดูแลตัวที่ป่วย และก็รวมไปถึงการฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลด้วย นอกจากนี้พยูนอีกหนึ่งในสี่ก็ตายจากเครื่องมือประมงและการสัญจรทางน้ำซึ่งต้องใช้มาตรการคุ้มครองในพื้นที่พยูนที่อยู่อาศัยด้วย เพราะถ้าเกิดว่าหญ้าทะเลขาดแคลนพยูนเขาก็จะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ ส่วนในพื้นที่จังหวัดตรังจากการไปสำรวจตอนนี้ก็มีหญ้าทะเลเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยหนึ่งก็มาจากเรื่องของสภาพอากาศที่น้ำทะเลเนี่ยปีนี้ร้อนกว่าร้อนน้อยกว่าปีที่แล้วด้วย ก็เลยทำให้หญ้าทะเลมีเพิ่มมากขึ้นแต่เรื่องของตัวเลขน่าสนใจนะคุณผู้ชม เพราะปีที่แล้วจากการไปสำรวจเนี่ยเจอ สามสิบ ตัว แต่ปรากฏว่าปีนี้แค่ต้นปี
อืม
ไปสำรวจที่จังหวัดตรังเจอแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับ
อืม
ครับเหลือน้อยมากแล้วนะครับสำหรับพยูนในทะเลไทยนะคุณผู้ชมปัจจัยหลักๆก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศนี่แหละนะครับ
ครับ